ยุคสมัยนั้นมันยังไม่มีเพลงที่อยู่ใน YouTube นะครับ มันยังไม่มีนะครับ คนยังนิยมที่จะไปดูคอนเสิร์ตกัน มันถึงได้มีเหตุการณ์นี้ที่เอามาทำหนังเกิดขึ้น เพราะว่าในคอนเสิร์ตนั้นมีการแบบ ตีกันนะครับ แล้วมันเป็นข่าวดังมากเลยครับ จนกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการเพลงเลยนะ ของประเทศไทยนะครับ และเริ่มมี CD Audio ครับ ใช่ มันเป็นยุคสุดท้าย เป็นยุคที่ คาสเซ็ตใกล้ๆร่อยหรอลงไปแล้วครับ พี่ทำคาสเซ็ตสุดท้ายเนี่ยอัลบั้มชุดที่5นะชุด To Return นะ แล้วพอต่อจากนั้นมาก็เป็น CD หมดแล้วครับ แล้วมันเร็วมากเลยพอต่อจาก CD ปั๊บแม่งกลายเป็นแฟลชไดรฟ์เป็นแบบ MP3 อะไรอย่างนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ส่งหากัน ขายส่งข้อมูลกันด้วยแฟลชไดรฟ์ไปเลยอะครับ หลังๆมาแม่งเริ่มมีเป็น cloud เป็นแบบ มีเซิร์ฟเวอร์สำหรับฝากงานเฮ้ยไปลงไปโหลดทีนี้แม่งกลายเป็นดิจิตอลแบบเต็มร้อยเลย บอกว่าอะไรนะ ยุคนั้นนัดกันทีนึงต้องระบุชัดๆไปเลยครับว่าตรงหน้าร้านนี้นะใช่ มามั่วๆไม่ได้นะครับไปไม่ถูก ไปรอกันผิดที่ก็มี MP3 คือหายนะของศิลปินนะครับ พี่ไม่มองว่ามันเป็นหายนะของศิลปินว่ะเฮ้ยพี่มีแนวคิดต่างจากตัวเองนิดนึงนะครับนิดนึง <laughs> เพราะว่าบางที พอยุคสมัยมันมาเนี่ย โอ้พูดไปพูดมาเดี๋ยวแม่งมาโยงเรื่องการเมืองเฉยนะพี่นี่ พี่พูดให้ฟังนะครับถึงแม้ว่าอยู่ ในบริษัทก็จริงแต่ถ้าบริษัทจะโกงก็โกงได้ครับผม ก็โกงได้ มันก็มีศิลปินที่เคยโดนโกงมาแล้ว ต่อให้เป็นอยู่ในค่ายเขาจะโกงก็โกง อย่าว่ามี MP3 แล้วศิลปินแม่งไม่ได้ตังค์เลยมันอยู่ตรงไหนถ้ามันจะถูกโกงแม่งก็ถูกโกง นึกออกไหม แต่พี่กลับมองว่า MP3 เป็นขบวนการเริ่มต้นของการย่นย่อตัวงานนะครับย่นย่อการส่งงาน ทำให้คนดนตรีนั้นนะสามารถส่งงานหากันและกันได้ง่ายขึ้นเป้าหมายของการมี MP3 เนี่ยจริงๆไม่ได้มีไว้เพื่อเอามาโหลดเพลงแล้วเอาไปขายกันแต่มันมีไว้เพื่อส่งงานที่รวดเร็วขึ้นพอเป็นไฟล์ MP3 ปุ๊บส่งอีเมลได้ นั่นคือเหตุผลของมัน แต่คนหัวเสเนี่ยก็จะเอาเพลงของสุกัญญาเนี่ยทุกอัลบั้มเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยไปแปลงเป็น MP3 เสร็จแล้วปุ๊บนี่ใส่ในแผ่น CD เลย1แผ่น1แผ่น CD เนี่ยทั้งหมด700 เมกนะครับก็สามารถใส่ MP3 ได้เป็นร้อยร้อยเพลง ก็จะสามารถมีเพลงใน CD แผ่นนั้นๆได้เป็นแบบ100-200เพลงอะไรเงี้ยก็ ว้าว ก็กลายเป็นว่าอ้าวนี่คนบางคนก็ไม่ได้ใส่ใจไงครับว่าจะต้องมี sound อันเลิศเลิศอย่างเงี้ยเขากูแค่ได้ยินเพลงแบบเนี้ยที่หนูกำลังได้ยินคอคอก็โอเคแล้วไหม ก็โอเคแล้ว แล้วบางทีแบบ ตอนนั้นซีดีแผ่นหนึ่งแม่งก็320เนาะ480พี่ไปซื้อมา แพงสุดของพี่แล้วนะเว้ยพี่ซื้อมาอัลบั้มโฟนอนบรอนเนี่ยไอ้480ซื้อมาจาก Tower Record ไอ้ เด็กรุ่นใหม่นี่ต้องเขาเรียกขิงขิงพี่กำลังจะขิงเด็กรุ่นใหม่น้องชุดน้องชุดพี่ขอขิงหน่อย น้องคงไม่รู้จัก Tower Record สินะ หนูคงไม่เข้าใจคำว่าร้านแบบ warehouse เป็นยังไงใช่ไหม <laughs> ขอขิงนิดนึง เด็กๆแม่งอยากตบหัวคนแก่มึงมาขิงเหี้ยอะไรในยุคนี้ <laughs> ถ้ามันเจ๋งจริงแม่งต้องอยู่แล้วใช่ไหมว้า เกิดทันแต่หนูไม่รู้เรื่องเลยเหรอจริงๆเหรอใช่หนูต้องไปตามหาประวัติศาสตร์นะของวงการดนตรีหน่อยนะแล้วหนูจะสนุกกับมันมากเลยครับเหมือนเวลาที่เราเรียนรู้ดนตรีเรารุ่นพี่เนี่ยก็จะไปศึกษาจากยุค 70 นะเช่น วงในยุค 70 มีอะไรบ้างมี Led Zeppelin มี Black Sabbath มี Uriah Heep มีอะไรอะ The Doors อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปตามดูประวัติของวงต่างๆแล้วมันทำให้เราเรียนรู้วัฒนธรรมในช่วงเวลานั้นๆได้ด้วยมีความรู้ต่อยอดอีกเยอะของประเทศไทยเราก็มีนะไม่ใช่หมายความว่าประเทศเราแม่งจะมีแต่ขยะอย่างเดียว ของดีๆก็มี Warehouse เป็นร้านขายซีดี Tower Record เนี่ยเป็นร้านขายซีดีซึ่งมีให้ test ฟังได้ด้วยโอ้โหตอนนั้นแบบฮารุฮารามากนะขิงขิง ฮารุฮารามากครับมี sound เบลครับเสียบไปแล้วปุ๊บกด play เล่นปั๊บมันจะมีเพลงโปรโมทให้เราฟังยืนฟังก่อนฟังจนชุ่มปุ๊บไม่ซื้อไม่เป็นไรเดินออกเดินโดนคนขายมองค้อนเล็กน้อย ตบกระเป๋าตังไปไม่มีตังเดินออกดีฝ่า แล้วก็พอตอนยุคสมัยใหม่นี้มาเนี่ยก็จะมีการทำ MP3 ที่เป็นแบบ ซาวสังเคราะห์ซึ่งคำว่า MP3 มันก็คือซาวสังเคราะห์เนาะ ก็ตอนนี้ก็จะมีแบบว่า คุณภาพเทียบเท่า Audio มีแล้วนะครับซึ่งราคาก็จะสูงขึ้นมาก็จริงๆราคาแม่งก็เท่ากับ Audio นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันหาเครื่องเล่นง่ายมันเสียบไปในรถตอนนี้ก็ได้ล่าสุดพี่แถมพี่ส่งซีดีไปให้บรรดาแฟนคลับนะครับที่เข้ามากดลงกดไลค์มาสั่งน้ำหอมอะไรเงี้ย มีคนเขียนมาบอกว่าตายแล้วพี่หนูจะเอาไปเล่นที่ไหนวะเนี่ยในรถหนูก็ไม่มีในบ้านหนูก็ไม่มีเครื่องเล่นไอ้ยา พี่รู้สึกปวดใจเล็กน้อย มีความรู้สึกเหมือนว่ากูส่งของที่แม่งใช้ได้ไม่ใช้ไม่ได้ในยุคนี้อ่ะ คือเราก็กลายเป็นศิลปินที่โคตรแบบ เรียกพี่โบดีกว่าพี่โบ โบราณน่ะ <laughs> พี่กลายเป็นพี่โบไปเลยพี่โบราณนะครับผม <laughs> ชอบความเป็นล็อกของยุคนั้นเหรอครับ คุณนพดลบอกว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวขออ่านนิดนึงคุยไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้อ่านเลย ศิลปินเสียหายมากไหมครับคุณนพดลถามว่ายุคซีดีเถื่อนเนี่ยพวกศิลปินเขาเสียหายกันมากไหมครับโอเคคำถามนี้ก่อนนะศิลปินเสียหายครับเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยซีดีและคาสเซ็ตเนี่ยครับก็จะมีการออเดอร์ร้านที่เป็นเขาเรียกร้านยี่ปัวอย่างร้านแมงปอง ร้านซีดีร้าน Tower Record อะไรประเภทนี้เขาก็จะมาสั่งจากบริษัทไปใช่ไหมครับ นี้ยอดมันก็จะออกเป็นเขาเรียกเป็น volume เป็นชิ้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 นคาสเซ็ตกี่ม้วนกี่ตลับซีดีกี่ตลับถ้ามันออกไป 5,000 ก็คูณเข้าไปสมมุติพี่ได้ส่วนแบ่ง ซีดีพี่ได้มา30 บาทเพราะสมัยนั้นเขาจะมี เขาขายกันจำนวนสูงเนาะประมาณ320นะหน้าตลาดนะครับแล้วก็แบ่งให้ศิลปิน30 บาท ที่เหลือก็เอาบริษัทเอาไปนั่นแหละจ้า ก็สมมุติเขาสั่งมา 1,000 แผ่น ก็เอา 1,000 คูณ 30 ก็จะเป็นรายได้ศิลปินตามสัญญาโอเค ทีนี้พอมันมี MP3 ปั๊บเนี่ย ยอดที่สั่งเข้ามาเนี่ยครับสั่งตัวคาสเซ็ตและซีดีเนี่ยครับ ก็ลดลงพอลดลงปุ๊บเนี่ยบริษัทก็ไม่มีรายได้ที่จะมาแบ่งให้เรา อันนั้นก็คือความสูญเสีย บริษัทก็สูญเสียครับที่เขาออกมาเต้นแรงเต้นกากันก็เป็นเพราะว่าบริษัทสูญเสีย นะ ค่ามันก็พอๆกับโดนบริษัทโกงไหมวะ พอๆกันนะ ไอ้ที่ไม่โกงนี่ก็ได้ไม่สมน้ำสมเนื้ออยู่แล้ว มันก็เจ้าๆกันไปพี่ไม่โกรธเขาหรอกไอ้พวกร้านที่แม่งเอาเพลงพี่ไปใช้ สงสารผู้บริโภคมากกว่าเพราะว่าเสียตังไปเนี่ยได้ของที่ไม่คุณภาพเลย เป็น แล้วก็คุณปันบอกว่ามี MP3 แล้วก็ต้องมี 4 King นี่ครับผม <laughs> MP3 แล้วก็มี MP4 นะครับ MP4 เป็นเรื่องของภาพนะครับ ผมชอบความเป็นร็อกในยุคนั้นมากๆครับโอเคบางคนก็ไม่น่ารักหรอกครับผม บางคนก็บางศิลปินร็อกบางท่านทำตัวเป็นร็อกแต่ไม่ร็อกจริงก็มีครับผม บางคนแบบว่า ทำตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในยุคนั้นก็มีครับผม อยากจะเป็นแบบ I am a rock mafia อะไรเงี้ย ก็มีครับผมแล้วก็บางคนก็แบบไม่มีเหี้ยอะไรหรอกครับแต่พยายามจะมี บางคนก็ปากหมาแล้วกวนส้นตีนอย่างพี่เป็นต้นโอเค รักเล้ากันไปรักเล้ากันไปเหมือนมานั่งฟังประวัติศาสตร์ของดนตรีในยุคนั้นเลยครับชอบครับขอบคุณครับคุณนพดลครับเราอยู่ร่วมกันเนาะเราเหมือนขึ้น time machine ไปด้วยกันเขาบอกว่าคนแก่ๆชอบพูดถึงเรื่องเก่าๆแต่บางทีเรื่องเก่าๆแม่งก็น่าเมาเหลือเกิน เพราะว่าไอ้เรื่องใหม่ๆเวลาเมาแล้วแม่งเข้าคุก เมาเรื่องเก่าๆเนี่ยรอดคุกดี นะเป็นอันเข้าใจกันนะ <laughs> ต่อเลน่าบอกว่าแต่พี่เกลเป็นนักร้องที่หนูปลื้มมากเลยนะคะเสียงพี่มันสุดยอดมากใช่เสียงพี่สุดยอดเพราะว่าพี่ดังกว่าชาวบ้านเขา และ <laughs> ไม่อยากแก่เลยฮะไม่ทันแล้วไปด้วยกันจ้า ถ้าหนูเข้ามาดูพี่ได้แสดงว่าหนูตามพี่มาแล้วหรือไม่ก็เราก็เท่ากันจ้า คนที่รู้จักสุกัญญาได้เนี่ยจะต้องเป็นคนพิเศษนะวัยเราๆนี้เลยครับ40 อัพ น้องชุดบอกว่า Oasis นะครับ Radiohead นะครับ Four Non Blondes นะครับ Aerosmith นะครับ Aerosmith นี่เดินทางมาตั้งแต่ จริงๆ Aerosmith ไม่ใช่ศิลปินยุค 90 นะครับเขาเป็นศิลปินยุค 70 นะครับเริ่มต้นของเขานะครับพอๆกับวง U2 นะครับก็คือเริ่มไต่เต้าเริ่มตั้งต้นเนี่ยประมาณปลายๆ 70 มาถึง 80 นะครับ แต่ความดังของเขาเนี่ยแม่งมาทะลุทะลวงดากเนี่ยมาตอน 90 ครับผม เพราะฉะนั้น Aerosmith หรือวง U2 เนี่ยถือได้ว่าเป็นศิลปินรุ่นใหญ่ครับใหญ่มากๆเลยบอกเลย ใช่ไหมคุณปราด Aerosmith มาจาก 70 ปลายๆใช่ไหมครับเราพูดถูกใช่ไหมครับปรบมือให้สุกัญญานะ Scorpion ใช่ Scorpion ในยุค 70 มา บุ้มในยุค 80 ใช่ไหมครับตอนนั้นสุกัญญายังเล็กๆอยู่เลยนะ Holiday มาเนี่ยโอ้โหยังแบบละอ่อน นะส่วน Oasis นั่นน่ะเป็นยุค 90 จริง 4 Non Blondes 90 จริง Radiohead นี่ 90 จริงนะครับน้องชุดครับ มิเกลเสียดายที่เผาเทปคุณทิ้งไปตั้งแต่ตอนเป่านกหวีดลุงนี้แค่ฝังไว้เฉยๆดีกว่า
อิว อิว
ชอบคอมเมนต์นี้มาก น่ารักปุดๆเลยอ่ะ I love you I love you เนี่ยเขาบอกว่าอย่าใจร้อน ละครชีวิตให้ดูยาวๆ ที่ติดคุกก็คนเก่าๆ
ทั้งนั้นแหละครับผม
เชียร์สิครับ ก็ต้องคนเก่าๆอย่างรุ่นเรานี่แหละครับพี่แนทครับที่จะทำนะครับปล่อยให้เด็กๆไปก็น่าละอายเนาะสมควรจะละอายแก่ใจถ้าจะปล่อยให้เด็กๆเขาทำอยู่ฝ่ายเดียวไหม ไอเรามันก็ไม่จะงอกแล้วโกนเท่าไหร่แม่งก็ขึ้นก็ยังจะนั่งกันหนำเหนือกอมฮอนอยู่ได้ยังไง มันก็ต้องไปกับเขาด้วย ด้วยความละอายบ้างไง
อายไหมเขินเขินมั่งมาล่ะนึกถึงภาพวันหลังๆโอ้โคตรอายเลยครับ อยากจะเอาหัวนี่มุดลงมดลูกอีกทีหนึ่งเลยครับ เวลาแม่งขึ้นมาเตือนเนี่ยแม่งสะกิดใจสุดๆนะครับดากแม่งขมิบขมิบเลย อยากจะเอาแบบ เอาหน้ามุดลงไปแบบ ช่องคลอดเลยครับ แล้วก็สมน้ำหน้าตัวเองด้วยครับ เวลาเห็นแล้วว่าแม่สมน้ำหน้าสุกัญญา มึงจังไรได้โลมึงนี่ควายระดับประเทศเนี่ย
สุดในรุ่นจริงๆเหรอฮะ <laughs> โอ้ยถ้าพี่ไม่สุดจะไม่มีคนเกลียดพี่เยอะขนาดนี้หรอกครับ คนที่จะมีคนเกลียดได้ครึ่งประเทศเนี่ยต้องสุดจริงๆอย่างพี่นี่แหละ เขาไม่ได้เพิ่งมาเกลียดพี่ตอนพี่เป็นสลิ่มนะเข้าใจไหมเขาเกลียดพี่มาตั้งแต่ยังไม่มีสงครามสีแดงสีเหลืองเลยครับ งั้นแสดงว่าพี่ต้องปากหมาของจริงถูกไหม เจอหน้ากันอยู่ดีๆนี่ไม่ถูกใจนี่ให้ เลย <laughs> แล้วก็ไปย้อนคำถามเมื่อกี้ว่าเราอายไหมพอนั่งนึกถึงว่ามึงทำสิ่งนั้นลงไปมึงอาย
อายสิ ไม่อายได้ไงอยู่ๆไปให้ไอ้เขาอ่ะ แค่ไม่พอใจเขาก็ไปให้กล้วยเขาแล้วอย่างเงี้ย ก็สมควรจะอายอยู่แล้วแต่ว่าสะใจดีกว่า <laughs> ดีกว่าชีวิตนี้กูไม่ได้ให้ใครเลย ให้กล้วยในใจแม่งไม่สะใจเท่ากับให้ที่ปากนะ
ยุคนั้นพี่เกลเป็นสาวโนบราตั้งแต่นั้นมาหนูก็โนบราตามพี่เลยนะฮะ หนูรู้ได้ยังไงว่าพี่โนบรา
เอ้ยรู้ได้ไง หนูรู้ได้ไงว่าพี่โนบา บอกก่อนพี่ยังไม่เคยโดะกับผู้หญิงเลยนะยุคนั้นเนี่ย ถ้ายุคนี้ใช่พี่โนบาของจริง
พอตอนหลังมาแม่งใส่เป็นสปอตตี้อ่ะเป็นแบบพวกทอมทอมเขาใส่กันอ่ะแล้วพอไปใส่บราแม่ง เจ็บว่ะ หนูแอบดูเหรอฮะหนู
แอบดูพี่ตรงไหนที่ไหนโบกมือ อย่ามาอำอย่ามาอำ แอบดูที่ไหนโบกมือ รู้ไว้นะเวลาเล่นดนตรีไม่ใส่บาร์ไม่ได้เพราะแม่งยานมาก เวลากระโดดเพลงร็อกเนี่ยแม่งจะฟาดหน้าพี่อยู่เวล
คือด้วยความมีหน้าอกใหญ่ครับไม่ใส่บราเล่นดนตรีไม่ได้เลยเพราะว่าแม่งเจ็บเพราะฉะนั้นใส่บราเสมอ
แต่บังเอิญนมใหญ่แล้วบางทีบรายี่ห้อกีลารูสเนี่ย กีลารูสเนี่ยมันเป็นเนื้อแบบ เป็นเนื้อนุ่มๆนิ่มๆอ่ะ ที่มันยืดๆอ่ะมันจะเห็นหัวนมหน่อย หัวนมมันเวลาเจออากาศเย็นๆอย่างเงี้ย มันจะดูไหม อันนี้ห้ามไม่ได้เลยหัวนมพี่แม่งไม่เชื่อฟังสิ่งที่พี่รู้สึก
สมัยก่อนเนี่ยยุค 90 เนี่ยครับมันจะมี โทรศัพท์มือถือมันยังไม่แพร่หลายใช่ไหม ก็มีเครื่องตอบรับนะที่เป็นม้วนเทปอันเล็กๆครับก็เป็นโทรศัพท์บ้านนี่แหละแล้วก็เป็นเครื่องอัดด้วยก็จะมีการอัดเวลาที่มีคนโทรเข้ามาแล้วก็กรุณาฝากข้อความไว้นะคะหลังจากที่เรากลับมาแล้วเราจะโทรกลับหาคุณโดยด่วนตึ๊ดแล้วก็คนก็ฝากโทรกลับหากูด้วยอีดอกทองอย่างนี้ เผอิญมันมีอันหนึ่ง มีผู้หญิงเนี่ยครับเขาโทรเข้ามาแล้วฝากข้อความไว้ บอกว่า อะไรวะ
มึงอะไรวะ มึงมั่นใจในตัวเองได้ขนาดไหนวะเนี่ยไปไหนมาไหนเสื้อในก็ไม่ใส่นั่น เสียงก็เหมือนควายออกลูกนั่น ไปไหนมาไหนเสื้อในก็ไม่ใส่มั่น พี่ก็เลยเอาไปพูดเพื่อเข้าเพลง พูดเข้าเพลงรักเธอจริงๆในคอนเสิร์ต Pirate Rock แล้วปรากฏว่าไอ้เทปที่เป็นเทป reel ของรายการ Pirate Rock อะครับเขาเอามาทำเป็น อัลบั้ม bootleg เป็นอัลบั้มแสดงสดของพี่อันเดียวเลยที่มีครับ แล้วมันก็เอากลายไปเป็น title เพื่อจะขึ้นเพลงดีๆกันไว้ตอนที่เขาเอาไปทำ MV ดังนั้นก็เราจะเห็นแบบหัวโล้นเต้นแล้วมันก็จะมีคำพูดนี้อยู่เรื่องของการไม่ใส่บราครับแต่ความเป็นจริงพี่ไม่ใส่บราไม่ได้เพราะว่านมพี่ใหญ่แล้วยานมาก ที่หนูๆเห็นกันทั้งหมดนั่นน่ะคือใส่บราแล้ว คิดดูแล้วกันโดดแบบชาวร็อกนี่แม่งตีฟาดจมูกพี่ได้เลยนะเว้ย
บอกเลยว่าพี่โนบรายากมากพี่อยากมีนมน้อยๆ อยากมีแบบตะปูต่อกระดานนี้ อยากมีเป็นแบบไข่ดาวนกกระทาหนู
โคตรอยากมีเลยเนี่ย กวาดบงกวาดบ้านนี่แม่งทรมานมากแม่งตีแขนกูปากปากปาก
ไม่เคยแคร์เลยใครบอกว่า
ไอ้ไข่ดงไข่ดาวกูอยากมีมาก
เพราะการมีไข่ดาวแล้วใส่เสื้อกล้ามเนี่ยนะคนจะไม่รู้สึกว่าเซ็กซี่เลย คนจะรู้สึกธรรมดาธรรมดา สุกัญญาเนี่ย ใส่เสื้อคอเต่าแม่งยังบอกกูเซ็กซี่อยู่เลย และที่ตัด skinhead ก็เพราะว่าไม่ได้อยากได้รับคำชมว่าเซ็กซี่เข้าใจป่ะ อยากรู้ว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยแม่งผู้หญิงอย่างเราเนี่ยอะ แม่งหัวโล้นไปเลยเงี้ยมันจะเป็นไงวะโอ้โหได้ผลมากๆ ผู้ชายชอบของแปลกก็มีนะประเทศไทยอ่ะ เขาคงจะฟินแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเราได้อะไรกับแม่ชีวะ นึกออกไหม <laughs> แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะแคปหน้าจอแล้วเอาไปทำโปรโมทก็ได้นะครับผมช่วยโปรโมทหนังให้น้องๆหน่อยนะครับสุญญาไม่ได้เงินอะไรจากการโปรโมทช่วยนะครับแต่ว่าของดีจริงก็มาบอกนะครับ เราทำหน้าที่ในการเป็นนักแสดงมันก็จบสิ้นไปแล้วครับมีการรับจ้างเหมานะครับก็เป็นการเหมาเพื่อที่จะทำงานเสร็จสรรพเรียบร้อยไปแล้วนะครับหน้าที่ของสุกัญญาจริงๆไม่ได้มีมาช่วยเขาทำโปรโมทหรอกครับแต่ว่าของดีจริง แล้วก็เป็นงานของน้องคนรุ่นใหม่ซึ่งมีความตั้งใจจริงๆดังนั้นมันเป็นเรื่องที่เราสมควรมากๆในฐานะที่เป็น <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ
ในฐานะที่ง่อมแล้ว ในฐานะที่ยังเหลือเวลาอีกนิดเดียว ที่จะต้องมาบอกเล่ากันว่าให้ของเขาดีจริงแล้วก็เป็นคนในประเทศของเราคนรุ่นใหม่ของประเทศเราที่กำลังจะสร้างงานศิลปะด้านนี้นะครับก็ต้องให้กำลังใจกันไปหน้าที่ของคนแก่ๆมีแค่นี้เองนะครับในบ้านเมืองนี้
ไม่ได้มีไว้เพื่อการอื่นเลย คนแก่เนี่ยจะบอกให้ไปเลี้ยงลูกก็เป็นภาระอันใหญ่หลวงเกินไปนะจะไปสั่งสมอะไรให้เด็กๆในยุคต่อๆไปได้ลำบากเข้าไปอีก
คนแก่เนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องคอยอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลาน
ก็อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเขา คือไขข้อก็ไม่ดีก็ต้องลูกหลานก็ต้องช่วยอยู่ดี จะไปเป็นร่มพงร่มโพอะไรก็เป็นไม่ได้
เป็นแบบอยู่เป็นให้กำลังใจอ่ะบางทีก็หมดแรงที่จะพูดไม่อยากจะบ่นก็ไม่มีแรงที่จะพูดบ่นลูกหลานอีกนั่น จริงๆหน้าที่ของคนแก่ในบ้านเมืองนี้คุณมีเอาไว้เพื่อ support คนรุ่นใหม่ที่เขาควรจะได้สร้างได้ทำในสิ่งที่เขารักนะครับ แล้วสิ่งที่เขารักมันก็คือสิ่งหนึ่งที่มันพัฒนาประเทศนี้มันเป็นรูปแบบหนึ่งในการที่จะบอกไปให้เขาโลกเขาได้รู้ว่าบ้านเราแม่งไปถึงไหนแล้ว ไม่ใช่บอกชาวบ้านว่ากูถอยไปอีก
50 ปีหรือ100 ปี เข้าใจไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้สุกัญญาทำหน้าที่ของคนแก่ในบ้านเมืองนี้พอสังเขป เราก็อยากให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็น เพื่อนพ้องน้องพี่ของคนไทยที่จะสนับสนุนเจ้าหนังเรื่องนี้นะครับ 4 King นะครับเป็นหนังถือได้ว่าเป็นหนังประวัติศาสตร์นะครับของด้านเรียกประวัติศาสตร์หน้าดนตรีของเมืองไทยแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์เพราะปัจจุบันนี้เด็กช่างทั้งหลายนั้นจับมือกันเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นพี่น้องกันแล้วซึ่งแม่งโคตร ยอดเยี่ยมเราก็คงต้องปรบมือให้คุณลุงคนนั้นนะฮะ คุณลุงคนนั้นเขาทำให้เด็กๆเหล่านี้มาสามัคคีปลองดองกันได้เพราะว่ากูต้องไล่มึง ขอบคุณมากๆเลยครับพระเจ้าอวยพรทุกท่านเนาะบาย